ท่านผู้ชมครับการที่เราจะลดใช้พลังงานหรือเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ นอกจากพฤติกรรมในการขับขี่แล้วการปรับแต่งหรือติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมก็มีส่วนช่วยได้เช่นกัน
ก็เป็นจริงอย่างที่อาจารย์เจิมศักดิ์ว่าไว้หรือเปล่า เราต้องไปสืบค้นกันครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี ตรงไปที่แผนกช่างยนต์เลยครับ ผมได้ยินมาว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใส่เพิ่มลงไปในระบบฉีดเชื้อเพลิง เพื่อให้อากาศเข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นแม่พูดอย่างนี้ก็อยากจะเห็นแล้วสิครับ ว่าเจ้าอุปกรณ์พิเศษชนิดนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างไร
อุปกรณ์เติมอากาศในระบบฉีดเชื้อเพลิงของเราเนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนทิศทางการไหลใหม่นะครับจากที่ว่าอากาศไหลตรงท่อร่วม ไอ ดี นะครับ เอ่อซึ่งอากาศเนี่ยจะไหลแค่ทางเดียวถ้าเกิดเป็นรถที่ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เติมอากาศนะครับแต่ว่าเราติดตั้งแล้วนะครับเราได้นำอากาศจากหลังห้องประจุ ไอ ดี นะครับซึ่งจะมีใบพัดดูดอากาศดูดเข้ามาเติมที่ปลายหัวฉีดนะครับเปลี่ยนเป็นเอ่อเปลี่ยนทิศทางการไหลใหม่จากทางเดียวเป็นสองทางนะฮะทำให้อากาศกับน้ำมันเนี่ยเกิดการคลุกเคล้ากันได้มากขึ้นดังนั้นเครื่องยนต์เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ
ซึ่งการเติมอากาศเข้าไปในระบบนี้ ก็อาศัยหัวเติมอากาศที่มีการเจาะรูไว้ เพื่อเพิ่มปริมาณอากาศที่จะเข้าไปในหัวฉีด และถ้าเราสังเกตจากลักษณะของละอองน้ำมัน ก็จะพบว่าถ้ายังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ละอองน้ำมันที่ปลายหัวฉีด จะมีลักษณะหยาบแล้วค่อยๆบานตอนปลายครับ แต่เมื่อมีการติดตั้งอุปกรณ์เติมอากาศแล้วละอองน้ำมันจะเป็นฝอยที่ละเอียดขึ้น จึงทำให้ผสมกับน้ำมันได้มากขึ้น การเผาไหม้ก็สมบูรณ์ขึ้นไปด้วย
นี่คือชุดเติมอากาศที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับส่วนนี้เป็นของรถจักรยานยนต์นะครับ อันนี้คือเป็นหัวเติมอากาศส่วนฐานนี่คือหัวเติมอากาศส่วนปลายนะครับนี่เป็นหัวฉีดของรถจักรยานยนต์นะครับนี่เป็น เสื้อหัวฉีดนะครับโดยนะครับจะมีกลุ่มหัวฉีดต่างๆนะครับขนาดหนึ่งรูถึงห้ารูนะครับเราได้ทำการทดลองนะครับหาค่าว่าหัวฉีดตัวไหนหรือหัวเติมตัวไหนเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับผลที่เป็น ออกมาก็คือขนาดสี่รูหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ
เพราะจากการทดลองแล้วพบว่าหัวเติมอากาศขนาดสี่รูนี้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงไปได้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดค่าก๊าซไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้เครื่องยนต์ลงได้ ทั้งก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และก๊าซไฮโดรคาร์บอนลดลง สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้สิ่งที่ได้มาแบบไม่คาดคิดก็คือ หัวฉีดขนาดสี่รูนี้ช่วยเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ได้อีกด้วยล่ะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ ทีมวิจัยยังนำไปทดสอบกับระบบฉีดเชื้อเพลิงของรถยนต์ด้วย ซึ่งก็พบข้อสรุปที่สอดคล้องกันว่า อุปกรณ์เติมอากาศชนิดนี้ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการเกิดมลพิษทางอากาศได้ด้วยครับ
โครงงานวิทยาศาสตร์หลายชิ้นสามารถพัฒนาต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้ ก็เพราะความตั้งใจในการค้นคว้าและวิจัย ให้ชิ้นงานนั้นใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด